สวัสดีค่ะกลับมาพบกับซ้อลูซี่สล็อตซิ่งกันอีกเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้ซ้อจะมาเล่นเกมสาวถ้ำในตำนานจากค่ายเพซาหรือ พี เอส กันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นกันในช่องสล็อต My Bet กันอีกเหมือนเดิมเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยซ้อจะลง bet เดิมพันไปที่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะ bet ต่ำมากในรอบหลายเดือนที่ผ่านมาสำหรับสาวถ้ำนะคะ มาลองมาลุ้นกันซิวันนี้เราจะได้สัญลักษณ์ Y เนี่ยแตกกันไปที่เท่าไหร่นะคะ กับสาวถ้ำของเรานะ สาวถ้ำ พี เอส นะคะ ใครยังไม่เคยเล่นนี่ต้องรีบมาเล่นกันเลยนะ แต่รับรองว่าหลายๆคนนี่คงเคยเล่นกันไปแล้ว แล้วก็แจ็คพอตแตกกันไปหลายคนละใช่ไหม มา วันนี้เราจะมาตั้งกันไปให้เขาหมุนกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็ตั้งเป็นแบบ auto combo กันไปเลยทีเดียวนะคะ ให้เขาหมุนกันแบบฉ่ำๆเลยวันนี้ วายแตกมากเลยนะวันนี้ นี่ วายจ่ายมาแล้วนะคะ จ่ายมาสวยงามมาก แบบ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด บาทนะ มาวันนี้เราต้องมาลุ้นกันว่าสาวถ้ำเนี่ยจะแตกกันไปที่เท่าไหร่นะคะ Y เนี่ยจะมีอัตราการจ่ายให้เราสูงสุดที่เท่าไหร่กันด้วย เราต้องมาลุ้นกันนั่นเองไง ไหน หมุนกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ โอ้ สวย ไหน ปั่นมาละ ลองลุ้นดูซิว่าจะแตกกันอีกไหมนะคะ กับอัตราการคูณของเขาก็จะมีบวกคูณเพิ่มกันไปด้วยนะคะสำหรับอัตราการจ่ายนะคะ จ่ายไหมโอ้สวยงาม นี่ Y จ่ายมาเพิ่มอีก หกร้อยสิบแปด บาทนะคะ คูณกันไปที่คูณสี่นะ นี่ไง ภาพเข้าให้บวกไปอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ บวกไปอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ โอ้โห จ่าย Y ไหม Y จ่ายไหม จ่ายนะ โอ้โห รางวัลใหญ่ต้องเข้าแล้วนะ รอบนี้นะ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะคะ Y สวยงามมากนะคะสำหรับวันนี้นะ ไหน มา ต้องมาลุ้นกันอีกนะคะว่าจะได้กันไปที่เท่าไหร่สำหรับเบ็ดเดิมพันที่ ห้าสิบ บาทสำหรับสาวถ้ำในตำนานของเรานะ เล่นกี่ทีกี่ทีก็สนุกเหมือนเดิมเลยนะสาวถ้ำนะ มีอัตราการจ่ายด้วย Y ที่สูงมากๆเลยนะคะ ถ้าใครที่เจอสัญลักษณ์ Y นะ Y จ่ายดีมาก นี่ Y จ่ายอีกบวกไปอีก สามร้อยห้าสิบเอ็ด บาท โอ้โห มาช่ำๆเลยนะอีก สี่ร้อย กว่าบาทนะคะ บวกกันไปแบบมีอัตราการจ่ายตัวคูณด้วยนะ นี่ คูณก็จ่ายกันไปด้วยนะคะ บวกกันไปอีกนะ บวกอีก หนึ่งร้อยสี่สิบแปด Y จ่ายไหม จ่าย Y ไปอีก สามร้อยหกสิบเก้า โอ้โห สาวถ้ำมา ปั่นกันดุเดือดมากนะคะสำหรับรอบนี้นะ สาวถ้ำของเราไม่ได้เล่นนานนะคะสำหรับ bet ต่ำในเกมสาวถ้ำนะ รอบนี้มาลง bet ต่ำนี่แตกเหมือนกันนะ Y จ่ายสวยมาก มา ปึ๊บ ปึ๊บเข้าให้นะ คูณหนึ่ง นี่ อัตราการจ่ายออกมาสวยนี่ทั้งหมดเลย Y มาจ่าย Y ไหม Y หมดไหม หมดนะ โอ้โห หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด บาทนะคะโห แตกกันแบบฉ่ำมากจริง Y แตก จ่ายหนักนะ สัญลักษณ์ Y รูปแบบของสาวถ้ำนะคะ สาวถ้ำฉ่ำมาก รางวัลใหญ่นะคะทุกคน รางวัลใหญ่ มาแล้วต้องมาหมุนให้เขาหมด auto กันอีกสิบเอ็ดรอบนะคะทุกคนมาโอ้โหบวกเพิ่มอีกพันเจ็ดนะคะ จุกๆช่ำๆ bet ห้าสิบนี่เกือบหมื่นนะหมื่นเกือบแตกแล้วนะเนี่ย เฉียดเฉียด เหลืออีกหกครั้งนะคะ ลองมาเล่นกันได้เลยนะคะเกมสาวถ้ำนะแล้วก็ลงลง bet เดิมพันไปที่ bet ต่ำนะคะ bet ต่ำนี่ถือว่าปั่นออกมาเนี่ยวายแตกกันบ่อยมากเลยนะลองไปเล่นกันได้เลยนะคะ เกมสาวถ้ำในค่ายเพซาหรือ พี เอส นะคะก็ซอแปะช่องทางการเข้าเกมไว้ให้ใต้คอมเมนต์แล้วก็กดเข้ามาเล่นกันได้เลยนะคะเดี๋ยวยังไงซอต้องขอตัวไป ปั่นสล็อตเกมสาวถ้ำกันต่อก่อนละไม่ไหวละมือขึ้นมากตอนนี้นะคะ